เหมือนดังบินลาที่พลัดคอนมาบินตามหาฝัน ป่านนี้แม่พ่อคงรอวัน ลูกถึงฝั่งฝันคงตั้งตารอ หลายปีพ้นผ่าน ลูกมาตามฝันถึงกทม คิดถึงถิ่นสตอ คิดถึงแม่พ่อ อยากลบคืนคอน ก่อนจะจากมาแอบฝันไว้ว่าคงสุขสบาย แต่ความจริงแล้วมันไม่ง่าย ตะเกียกตะกายแข่งแย่งแข่งขัน สังคมเมืองใหญ่ ผู้คนมากมายที่ไล่ตามฝัน ต้องขันแข่งแย่งชิงทุกวัน หนึ่งคนในนั้นคือลูกของแม่ อยากลบบ้านแล พ่อกับแม่ที่แก่ชรา มัวแต่ไล่ไขว่คว้า ตามหาฝันจนลืมไปสิ้น ลืมบ้านเกิดเมืองนอน หลงลืมคอนที่เคยหัดบิน เฝ้าแต่ใฝ่ถวิลตามหาฝันที่มันไกลเกิน เส้นทางลบบ้าน นั่นคือฝันตามหาหลายปี จนมาถึงวันนี้ จึงได้รู้ซึ้งถึงความหมาย บินลาคืนคอนสู่รังนอนอ้อมอกตายาย พ่อกับแม่คือฝันยิ่งใหญ่ เกือบสายเกินไปก่อนลูกคนเจอ อยากลบบ้านแล พ่อกับแม่ที่แก่ชรา มัวแต่ไล่ไขว่คว้า ตามหาฝันจนลืมไปสิ้น ถิ่นเกิดเมืองนอน หลงลืมคอนที่เคยหัดบิน เฝ้าแต่ใฝ่ถวิลตามหาฝันที่มันไกลเกิน เส้นทางลบบ้าน นั่นคือฝันตามหาหลายปี จนมาถึงวันนี้ จึงได้รู้ซึ้งถึงความหมาย บินลาคืนคอนสู่รังนอนอ้อมอกตายาย พ่อกับแม่คือฝันยิ่งใหญ่ เกือบสายเกินไปก่อนลูกคนเจอ เส้นทางลบบ้านนั่นคือความฝันตามหาหลายปี จนมาถึงวันนี้ จึงได้รู้ซึ้งถึงความหมาย บินลาคืนคอนสู่รังนอนอ้อมอกตายาย พ่อกับแม่คือฝันยิ่งใหญ่ เกือบสายเกินไปก่อนลูกคนเจอ.